เป็นไงบ้างไฟต์นี้
ก็เต็มเต็มเต็มที่ครับหมดครับลดมาเยอะด้วย
หมดไหม ลดไปเยอะด้วยเมื่อเช้าลดมาเท่าไหร่
ถอดทำควยไร ไอควาย
ลดมา วิ่งแค่สองโล
แล้ว
ทำอยู่ที่ค่ายเก่าสามกิโลครับ
สิบแปดปอนด์นะ
โอ้เยอะอยู่พอสมควรเลย
ครับลำ
เป็นไงบ้างลูกเกมไฟต์นี้เราพอใจไหม
ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
ทำไมครับ
ก็หมดด้วยครับ
ด้วย อ่าเล่าถึงเหตุการณ์
ละ
เออ
สถานการณ์ที่ผ่านเลยอะที่เราแบบว่าพลิกมาชนะก็คือจุดได้นับยกสาม
ได้รับ
นะครับหมดแบบ
ต่อยต่อยเขาใช่ไหม
ทำอะไรยกยกสามเราทำอะไรเขาอะ
ต่อยที่งัดศอก
เขาแทงกระตุกครับแล้วก็แทง
เอา
ตามน้ำ
เอา
แทงตามน้ำ
ติดเชือกจังหวะติดเชือกพอดีครับ
เอาใช่ไหม
จังหวะติดเชือกก็คือเราก็ตามไปเลย
แล้วก็แทง ก็
แล้ว
เขามีรอยแผลด้วย
มีแผลด้วย
เออ
แล้วยกสี่เห็นอาการไม่ค่อยดีอยู่เหมือนกันนะเราช่วงปลาย
เริ่มลา
เริ่มล้าแล้วเออแล้วพี่เลี้ยงสั่งเราว่าอะไรบ้างยกห้า
ลาแล้ว ให้ทนหน่อยครับแข็งใจหน่อยชนะแล้ว
จุดไหนเร็วนี้ที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขครับ
ก็ต้องไปฟิตซ้อมให้ดีกว่าเดิมครับ
สร้างร่างกายใหม่เดี๋ยวสร้างร่างกายนิดหนึ่งเพราะเด็กมันอยู่ทางจังหวัดแล้วก็ยังไม่พร้อมเท่าเท่าที่ควร เดี๋ยวก็พามาอยู่สอบุญมิลิตใช่สอบุญมิลิต
อันนี้เดี๋ยวคือไฟหน้าก็คือไปสองบุญมิลแล้ว
โอเค ไม่เอ่อไปหน้าก็พามาอยู่สอบุญมิลิตแล้ว
ไฟหน้านะพร้อมสมบูรณ์นี้อ่า
ครับผมก็ใช้สีเสื้อของสอบุญมิลิตต่อไป
อ่าอ่าโอเค อ่าตั้งใจตั้งใจ
วันนี้อาชีพเท่าไหร่ครับ
อาชีพสามหมื่นจ้ะ
สามหมื่นอาจีตไปสามหมื่นไงจิมจิมมี่จิมมี่อาจีตมาสามสามหมื่นให้น้องไป
สามหมื่น อ่า โอเคครับ โอเคลูกอ่ะ
นะให้น้องไปสามไปสามหมื่น
ไปตั้งใจซ้อม
อ่าวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยาก
ขอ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 บคุณด้วย
ขอขอบคุณ
ขอบคุณจิมมี่ขอบคุณเซียนมวยทุกทุกๆคน
ขอขอบคุณที่จิมมี่ครับขอบคุณเจมส์ทุกคนขอบคุณนายหัวดอนที่ราครับ
ที่ช่วยสนับสนุน